ใจเย็น
ปลาอะไรครับพี่
ปลานิล
ปลานิล
ใจเย็น
อันนี้เขาตัวใหญ่อยู่เนี่ยไซส์ใหญ่อยู่เนี่ย
ระบางยืดออกไปอีกได้ไหมน่ะแล้ว
เข้าได้ป่ะนายโยถอยหลัง
โอ้ตัวใหญ่อยู่
อย่า
ของแท้ยุบอยู่นายโยยุบอยู่ไปตึงอ้วน ขึ้นแล้วนะ
ทูบูแล้วทูบูมัน
ยกไอ้นั่นข้ามนายโยเลยเออให้นายโยมุดมา ขึ้นน้ำอยู่นายโยขึ้นน้ำอยู่
หวานก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าศูนย์จุดแปด
อ่ะ มาเรียบร้อยครับผมนี่ฮะปลา
เรียบร้อย
ปลาปิ้งหนังกรอบของน้าบางนะเดี๋ยวจะทำให้นายโยกินวันนี้ ปลานิลสวยๆฮะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาตกปลาที่คลองวังน้อยครับผม ก็มาถึงหมายก็ประมาณแปดโมงแล้วครับลงเบ็ดเสร็จก็แปดโมงครึ่งครับผมก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ลุงจงหัวตาลครับผม สูตรสามแล้วก็ลำปลานิลครับผม สองตัวนี้ผสมกันก็ใส่ลำเพิ่มอีกสามถุงขนมปังอีก แปดขีดครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็วันนี้ มากับน้าบังครับผมกับน้าเอครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ครับผมวันนี้ก็เนี่ยครับมากับน้าบังน้าเอครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟซี
สวัสดี
นโยทุกท่านด้วยนะฮะ
วันนี้
วันนี้มาร่วมแจมกันครับมาหาปลาเผากินกับส้มตำ
วันนี้พานโยมาหาปลาเผาค่ะ
มากินส้มตำฝีมือนะเอ
นี่ มาอยู่บาร์นี่แหละครับสามบาร์เรียงกันเลยครับ
เลี้ยงอะไรฮะเนี่ยด้านหน้านโยก็อยู่นี่ แต่แต่ก็เหมือนเดิมฮะปลาก็จะชอบกินตรงตรงกลางนี่
นี่ ก็บอกขิงขิงไม่ต้องหาเอาเอาแถวนี้
นี่ นี่ขิงขิงข้ามช่องเลยนะ
อย่าไปยอมนะนโยเราอ่ะ
อ่าเราอย่าไปหยอง
เราอย่าไปยอม
ซ้ายซ้ายกับขวาไม่ค่อยไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ตรงกลางนี่จัดเลย่
อ่า นี
เราเราประกบไปแล้วเรา
คุคุยคุยจัดเลยตรงกลาง
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับสองช่องครับช่องช่องน้าบางกับช่อง
ครับผม ตามลุ้นอยู่กับ เราสอง
นายโยครับ
สามคนไปยันยันเย็นนะฮะ
สามทุ่มนะ
สองทุ่มครึ่งก็พอ
อืมเอาเวลากลมๆสวยๆเลยสามทุ่ม อ่าโอเคครับผม
ครับ
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะ แล้วเจอเบรกกระเด้าด้วยคันนี้
เอาชัวร์ไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
ตะแคงลง
นี่เป็นไง
โดนโดน โอ้โห
สวยนะพี่โยสวยสวย
ระวังไม้ระวังไม้
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ปลาอะไรครับพี่
ปลานิลนะปลานิล
ปลานิล
ใจเย็น
อันนี้เขาตัวใหญ่อยู่เนี่ยไซส์ใหญ่อยู่เนี่ย
แล้วบางยืดออกไปอีกได้ไหมเนี่ยแล้ว
ข่าวได้ป่ะนายโยถอยหลัง
โอ้ตัวใหญ่อยู่
ยืด
เอ้ยมาแล้วว่า
ขวาเป็นไง
ผมมาคลองเนี่ยเพิ่งนี่เลยเห็นใหญ่เนี่ย
เป็นไง เป็นไง
แต่ส่วนมากได้แค่สามนิ้ว
โอ้
สามนิ้ว
เป็นไงหลุมขวาหลุมกลาง
แล้วบอกหลุมหลุมขวาไม่มี
ครับ
นี
อ่ะนี่
่ เอาได้อยู่ถ้าไซส์เนี้ย
สวยสวย
อืม
ศูนย์จุดแปด
สวย
อ่ะ
ถึงโลอยู่ถึงโล
ไอ้กำลังสวยนึ่งอร่อยครับ
ไซส์สวยไซส์สวย วันนี้ได้เผาแล้ว
เออ ไซส์นี้เผา
พอดีเลยครับ
ได้ลองเกลือแล้วไง
อ่าได้ลองเกลือแล้วซื้อมาประมาณเป็นปีแล้วเกลือ โอ้ติดเต็ม ศูนย์จุดแปด ครับ ถึงว่าตึงเป๊ะเลย
ใช้ศูนย์จุดแปดนะโยนเผลอไม่ได้คลอง
นั่นแหละ
ปลายปาก
อ่า เจอตัวแล้วครับนี่ครับ
อยู่นะโยอยู่อยู่
โอ้ยมันเป๋ขวาไปแล้วเลยนะ
มันย้อนอยู่ขวาแล้วใช่ นี่ดึก
เก็บเขาให้เก็บเรียบบอกเลย
ไหลอีกแล้ว เอาหูหลบ สายสายมาเลยอะ
โอ้โหบินมาเลย อันนี้ก็ไปบินมาเลย แต่นี้เราปล่อยครับนี่ แรงโตไปอุ้ยบ้าน
โดดแล้วมา
จ้ะ
แน่
แป๊บแป๊บแป๊บติดกันด้วยดิ
เกี่ยวมา
เกี่ยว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 
ตักไหมไม่ต้องตักเรายกได้เลย
โอ้ยใหญ่อยู่นะน่ะ
เราติดคู่กันแล้วเว้ย
นะตักเอา
ใหญ่อยู่นะ
เนี่ยติดอันนี้มาด้วยดิ ยกได้อยู่แต่ว่ามันพันกันนะแม่ ลองลองเฮ้ยไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงมันติดอย่างเงี้ย ปล่อยเลยไหมปล่อย อืม
ของแท้
มา เป็นอันนี้เป็นอะไรนะโยปลาทะเลอ่ะ
ปลาทู ปลาทะเลอ่ะ
โอ้ยมีรอเรือด้วย
ปลาทู
<laughs> เดี๋ยว ตอนนี้มันพัน
จบ
ไม่ได้เดี๋ยวแกะเอาปลาออกก่อน นี่มาสองแต้มฮะเดี๋ยวปล่อยไปแต้มนึงมันเล็กไปเล็กไปหน่อย
จบปุ๊บ จบผู้พันมาแน่เลยหน่วยรบพิเศษอ่ะ
ว่าดึงแรงอย่างไรมันช่วยกันดึง
มันหนักเพราะมันวิ่งไปคนละทาง ตัวหนึ่งไปทางหนึ่งตัวหนึ่งไปทางหนึ่ง มันกินเรื่อยๆอย่างนี้ก็พอได้วัดอยู่
ได้อยู่
นี่พวกตัวใหญ่มันคงไม่ทันตัวเล็กเลย
ใหญ่ตัวเล็กยังเผลอๆเงียบๆไปมันดึง
ใช่
ตรงนู้นตัวเล็กไม่ค่อยกวนนะ
ไม่มาก
แต่ว่าจะห่างหน่อย
จุดไหน
ไอ้จุดที่ผมว่าไอ้ตรงไอ้ฝั่งลาดทรายอะ อันนั้นถ้าดึงได้ลุ้นเลยแหละ แต่ว่ามันจะกินเงียบกว่านี้เยอะนะโย
แต่ไม่น่า แต่เราไม่น่าจะทันหรอก
นะก็ได้แค่สิบกว่าตัว แต่ตัวสวยๆนะ นี่เนี่ย
ขิงขิงข้างหูเลย
เอาละฮะ
แต่มันตัวสวย
เดี๋ยวสายผมมันไหลไปโน่นนะโยครับ พันกันเมื่อกี้ ไหลไปล้านลานของนายโยหมดแล้ว
คนมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อไอ้สติกเกอร์นี้มันด้านแต่ว่ามันไม่รูดแล้วมันน้ำมันไม่สีไม่ออกอ่ะ
เออก็เขาที่เขาจุ่มให้เราดูไง
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปปิดท้ายรถเลย เอาของออกมาหมด
ครับตึกโป๊ะ คันมันแข็ง ก็ไม่แข็งนะเวทแปดสิบหก แหม เดี๋ยวมาชิมกันสิ
นั่นอะไรขวาไอ้ขวาไอ้ขวาเนี่ย
ไปขวาแล้วนะ
ของแท้ไอ้ขวานี่ของแท้ ของแท้ยุบอยู่นะโยยุบอยู่ไปตึงอ้วน ขึ้นแล้วนะ
ทูมูแล้วทูมูมาแล้ว ไม่เท่าไหร่นะ
ยกไหมนะโย
ยกไอ้นั่นข้ามนโยเลยเออให้นโยมุดมา
ไม่เท่าไหร่
ขึ้นน้ำอยู่นโยขึ้นน้ำอยู่
ไม่เท่าไหร่ เปิดหวานก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าศูนย์จุดแปดหรือศูนย์จุดห้า
เก็บสายนโยนั่นแหละ
จะเก็บแต่หาหาไม่เจอ
หาที่หมุนไม่เจอไง
หมุนขวาใช่ไหม บางหน่อย
โน่นสวิงไป
เฮ้ยมูทู่อยู่นะ
สวยอยู่สวยอยู่
เบรกก็ชอบชอบชอบจะหนืดซะด้วยสิ มูทู่มาเลย ใจเย็นโอ้ยชอบจะหนืดซะด้วย มูทู่มาเลย ใจเย็นโอ้ย ตัวแดงตัวแดง
อ๋อขวางหัวมาด้วย โอ้โหหางแดงเลย
ออกขวาไม่เป็นไร
โอเคโย
อ่า ยาวหน่อยนะไม่ใช่คันสั้นนะ
หลบได้ป่ะอ้วน
ได้ได้
ให้นโยรับดิหรือไม่ให้นโยรับ
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
อ่า ใจเย็นนะ โอ้ขอบคุณครับ
ได้ขึ้นมาแล้วหัวทิ่มลงน้ำ
ได้แล้วได้แล้วหัวทิ่มลง
โอ้ตัวนี้ได้เลยสวยเลยนะโย
โอ้ยหางแดง
แดงสีสี
โอ้ปากแดงแล้วทาลิปมาด้วยเนี่ย
ไอตัวนี้สีสวยเลย
ทาลิปมาด้วย
ทาลิปตัวเมียเนี่ยปากแดง
ตัวเมีย อืม ก็นะบังครับทำงานละ
ของเขาดี
ของเขาดีคมกริบอ่ะ โดนเป็นจึกโดนเป็นจึกอ่ะ อือหือ ก็อีลุงตุงนังกันเลยทีเดียวเชียว
เละเลย
โอ้ ศูนย์จุดแปด เต็มปากคนโอ้ถ้าผมสับเบากว่านี้นิดนึงนะเนี่ย
ไม่เข้า
ไม่เข้า
แรงไว้ก่อน เล็กใหญ่ไม่สน
โอ้
เน้นแรงไว้ก่อน
สวยงามครับ นี่ของแท้ ก็ถ้าบางให้ดี
<laughs> ลองเหยียบมาเดี๋ยวนี้อ้วน
เห็นแล้วเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
ผมยังไม่ได้เก็บเบ็ดออกนะ
หลุมซ้ายโดนโดนโดนตรงกลางกับขวาดักไปแล้วเรียบร้อย
เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลย
เปลี่ยนกัน
ลุมลุมซ้ายเงียบกิ๊บ
เปลี่ยนกัน
<laughs>
เลย
นิดนึง
โดนดักเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้แต่นานๆที
แต่เข้าสวยอยู่
ไปอีก
ตีริมนู่นเลย
ตีเข้าไปริมนู่นก็ได้
เหมือนมันสะกิดคันเขียวแล้วดันออกไปสะกิดฝั่งโน้นน่ะ
มันน่าจะว่ายมันน่าจะว่ายเลาะกินแล้วเลาะชนไป
เออ
แล้วก็เจอกระสะดุ้งอุ้ยเฮ้ยของกินนี่มานี่
อาหารมาแล้วไง
มันไล่ไปตั้งแต่นี่
ระวังนะ รวดเลยนะ
แต่พูดถึงปลาไซส์นี้เปิดไว้ก็ดี
หนูอะไร
ไม่ <laughs> ไม่
ป่าคันมันให้ตัวอยู่ วัดแล้วมันยวบ
ไม่เอาเสียมันมันมันปิดจนเคยตัวแล้วเวลาไปเวลาไปวัดแล้วเซ็ตมัน
ลืม
มันลืมใช่มันเสียจังหวะ
<laughs> ลืมวัด วัดแฟ้วเลยนะ <laughs> ลืม
ไม่ไม่ได้เปิดนานมากแล้วไงไม่ได้เปิดสักเดือนสองเดือนได้แล้วมั้ง
ตกแบบตกแบบปิดเบรกกันเคยแล้ว
แล้วทีนี้พอพอไปเปิดแล้ววัดจะเสียจังหวะ
วัดดังแฟ้วเลย
<laughs> ไปวัด
ปกติโอ้โหนั่งหลับ งัดทุกวิถีทางมาสู้อ่ะ อืม
แล้วบางทีตู้ลุงอยู่ข้างเหรอ อ๋อข้างนี้มีนี่นี่กระชัง
อันนี้อยู่ใกล้
มันอยู่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ย
น่าจะหมดแล้วด้วย
นี่บรรยากาศหมายของเราครับ จอดรถสบายครับตรงนี้ นี่สามคันจอดเรียง ตรงนี้น่าจะสุดสุดเขตแล้วนะนะบัง
ล่าสุดนะฮะถ้าเข้าไปหน่อยก็บ้านเขานะครับผม
<laughs> สุดแล้วครับตรงนี้ตรงเป็นที่กลับรถ นี่ ปลายังกินห่างอยู่
แต่ถ้าเราดูแลดีๆก็น่าจะอยู่ตกได้อีกนานนะที่ดีแล้วช่วยรักษาความสะอาด
อ่าน่าจะตก ได้นานๆเก็บขยะเก็บอะไรครับผม
อะไรที่เขาห้ามเราก็อย่าไปตัดเขาออก
ต้นไม้นี่ห้ามตัดนะครับต้นใน
อันนี้เราก็ได้ตกกันนานแล้ว
ต้นยูคาต้นอะไรนี่ห้ามตัดเลยนะครับเพราะว่า เขาปลูกไว้นะครับ
แบบเนี้ย
เนี่ยอยากฟังเสียงแบบนี้ใช่ไหม
ดึงยาวๆเว้ย
อยากฟังเสียงแบบนี้
รอสักนิดนึงบ่ายๆอาจจะมีตัว
ฟันนะบางฟันโกรแล้วนะ
วิชาลูกเสือที่เราเรียนมา
นี่ไปเอาไอ้นี่เลย
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเหยื่อลูกหน่อย
ยุยุยุ ถึงไหม
ตึง มาแล้วบินมาแล้ว
ได้อยู่
ตามมือมาเลย เฮ้ย เทียน เฮ้ยแบบนี้ ดูดิโอตะเพียนโอ้ <laughs> เรา <laughs> ครับผมตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับเก็บนี่เดี๋ยวอาบน้ำทาแป้งที่สวย
แล้วขึ้นเตาไหม
ขึ้นเตา
เดี๋ยวนะบ้านเป็นที่ตาอะไร
อย่างนั้นไม่เอานะ
ได้เก็บเก็บ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ออกออกซ้ายแล้ววุ้น
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ปลายปลายไม่ยืด
โอ้โหวิ่งไปงานแผลเลยแม่
ยกได้อยู่นั่นน่ะ
ได้ได้ได้ โอเคแสดงว่าที่ขวางตัวมัน
ขวาง
เฮ้ยไซส์สวยอยู่ ขิงข้างกล้องหน่อย
นายโยขิงข้างกล้องหน่อย หายแต้มไหม สายนี้โอเคนะ
ได้อยู่
ตัวอ้วนตุ๊บ อ่ะ มาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยวันนี้
โอเคอะไร
ผมนี่ฮะปลา
นี่
ปลาปิ้งหนังกรอบของน้าบังนะเดี๋ยวจะทำให้นายโยกินวันนี้
นี่ โอ้ใสสวยวันนี้
ปลานิลใสสวยฮะใสสวยเราได้มา
ฝากท้องไว้กันนะบัง อะไร
เพราะอะไรกัน
ได้มาช่วงเช้าฮะ
ช่วงเช้าได้เยอะอยู่
เฮ้ยนายโยเราไอ้อ้วนเรายกกล้องหลบอ่ะ
อ่าโอเคครับผม นี่ประมาณนี้
ลุกดิ ลุกอ่ะเออ
อ่ะไม่เป็นไร นี่อุ๊ยอุ๊ยผมพ้นไหม
โอ้ โหไม้โจนแต้มสวยมาแล้วฮะ
คือปลากำลังปิ้งครับตรงเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเป๋ไปแล้ว
ปลากำลังปิ้ง ก็น่าจะมีใครไปตัดไม้ทิ้งขยะนั่นแหละ
ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเราก็ขยับไป
จุดอื่นที่อื่น
จุดอื่นฮะ
โชว์โชว์ปลาให้ผมหน่อย เมื่อกี้นะบางได้ไปไหน
นะ
เราจะยกเตาก็ไม่ได้แต่เราต้องปิ้งให้มันเสร็จก่อนนะครับ
ใช่ฮะเดี๋ยวเราปิ้งเสร็จแล้วเราขยายไป
นี่ครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราต้องปิ้งคือต้องย้ายแล้วครับเพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่ให้ตกแล้วครับตรงนี้ เราต้องย้ายหมายแล้วเดี๋ยวเราคือปิ้งปลาเสร็จก่อนแล้วเราจะห่อ
เดี๋ยวปิ้งปลาเสร็จแล้วเราห่อเดี๋ยวไปหาที่นั่งกิน
อ่า เงียบๆครับ
เงียบๆ <laughs> จุดอื่น
อ่าไม่เป็นไร ของหกไหมหรือยังไงหรือย้ายจุดไปเลย
ของ ของหกเนี่ย
เงียบๆอ่ะนะไม่มีใคร
ของหกฝั่งของหกของหลวงนะ
อ่ะ วันเดียวสองจุด
ตั้ง
อ่าทำ หาที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวให้ไปดูนะเอกำลัง เก็บเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวต้องเก็บแล้วเดี๋ยวย้าย นี่เดี๋ยวเราต้อง ย้ายจุดแล้วครับนายเอ <laughs> ปลาต้องรอปลาให้มันสุกก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปตำที่เราย้ายไปใหม่
เดี๋ยว ที่ อ่าย้ายหมายใหม่ครับ
เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวสับ
เดี๋ยวรอปลาก่อนเพราะว่าปลามันจะ
เดี๋ยวสับมะละกอจากนี่แล้วย้ายไปตำที่นู่น <laughs> เดี๋ยวปลาต้องให้สุกให้ปลาสุกก่อนนะแล้วเราค่อยเก็บเดี๋ยวเราก็ทยอยเก็บของไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือปลาแล้วเสร็จปลาเราสุกแล้วเราก็
อ่าแต่ปลาคือต้องให้มันสุกก่อนนะเนาะ อ่ะโอเค อ่ะ
เก็บของออกเลยฮะ
ก็ไม่รู้ว่านะเราค่อยว่ากัน
ครับ
โอเค
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะมีแหละ
ใช่ฮะแต่เรามาที่หลังเขาก็เจอแบบประมาณนี้นะฮะ
เราโดน
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวขยับไป
ต้องเก็บครับไม่เป็นไรย้ายหมาย
ไปหาที่เราก็ได้แล้วแหละพอมีบรรยากาศที่สวยให้เพื่อนได้ดูแล้วเหรอไปหาที่นั่งกินข้าวกันทางด้านคลองหก คลองหกคลองหลวงอะนั่งกินบรรยากาศไปทางด้านนู้น
ไป
แต่เขาบอกว่าตรงนี้ห้ามตกแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ห้ามแล้วนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเข้ามานะฮะเดี๋ยวนบังกับนโยก็ไม่น่าจะปักหมุดนะคลิปนี้
อ่า อ่าไม่ได้ปัก
ก็ถ้าตกได้ก็นู่นฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวจะปักเป็นฝั่งตรงข้ามให้ฮะ
ฝั่งตรงข้าม ครับถ้าจะตกฝั่ง
เพราะปลาเขากินอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละฮะนบังกับนโยตีไปนู่น
<laughs> อ่าเรามาเพิ่งมาเราก็ไม่รู้เนาะ ต้องย้ายกันหมด
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมา
โอเคครับผม
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันหมายที่สองฮะไปหานั่งกินข้าวดูบรรยากาศที่สวยกัน
ครับผม กินอ่าแค่นี้แหละเราก็แค่นี้แหละโอเค สบายสบายชิวๆวันนี้มากินส้มตำ
ปลาสุกพอดี
นะ
ปลาเราสุกพอดี
สุกแล้วใช่ไหมสุกหรือเกรียม
เตรียม
<laughs>
ตามสไตล์นะบ้าง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายหน้าแล้วครับ ตึกตึกโป๊ะตึกตึก
เอาเอายุยุ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป นี่ นี่นี่นี่สะบัด เฮ้
อ๋อหยอกไว้นี่
นี่หยอดริมฝั่งครับ เป็นไง
คือนี่
ตึก
อ๋อที่สะบัดที่จะให้ออกจาก
มีตึก เออเอาเอาฉันออกด้วยนี่ใส่นี่ครับ
กดอยู่นี่วิ่งอยู่น่ะหละจึ๊กๆอยู่น่ะ
นะ
ซับ
สับที่
ของแท้ตัวนี้
เป็นไงเล่าสวะเต็มเต็ม
โอ้โหดูสายดิ
โอ้โหติดนึบเลย
ติดเริ่มไม่ติดแล้วติดกัน
ติดนี่สละเอ้ยสวะ
อ๋ออยู่บนหัว
ไม่ใช่ปลาซะด้วย เอ้าไปไหนแล้วล่ะนี่
โอ้ย
โบโบ
โอ้โห
ไปเกี่ยวคันไหนมาแล้วลูกโอ้คันนี้
สายสุดสายสุด
โดนหลอกโดนหลอกไปสองไม้
นี่เรียบร้อยครับวันนี้เปลี่ยนที่กินข้าวฮะ จากหมายแรกมาแล้วนะบัง
<laughs> มากินอยู่คลองหกฮะคลองหกคลองหลวงครับผม
อ่า ปลาเผามาไกลด้วยของวังน้อยฮะ นี่
<laughs> ปลาเผาวังน้อยเรามากินอยู่คลองหก
อ่ะ โอ้แต่น้ำแรงครับตรงนี้
ข้าวนะน้ำแรงที่นี่น้ำแรงฮะ
สุดๆเลย
แรงมาก
เอาโอเคครับผมทานข้าวกันครับ ครับตอนนี้เรา ลองลงสัก สามสี่ไม้แล้วนะบัง
ใช่ครับผมโอ้โหน้ำไหลกับแม่น้ำเลยฮะ
แล้วสวะใต้น้ำมันเยอะครับ
ตะกั่ว ตะกั่วที่เรามีมาต้านไม่ไหวฮะเดี๋ยวเราลองขยับไปอีกหมายนึงฮะ
ไม่ไหว
หมายสามของวัน
วันเดียวเราเล่นสามหมายเลยไหมนะบัง
<laughs> ออกหมายเดียวเอาให้คุ้มเลย <laughs> สามหมายเลย
ก็ ตอนนี้เวลาสัก บ่าย
สองโมงครึ่งแล้วฮะ
บ่ายสองครึ่งครับเดี๋ยว
เรารีบขยับกลับไปทางนู้นกัน
ต้องขยับดูก่อนครับ
เดี๋ยวลองวิ่งไปตรงของสองฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูคลองสองครับว่าจะพอมีแต้มไหมตรงนี้เหมือนเรามากินข้าวแล้วนะบัง
มาแวะกินข้าวมาแวะกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปต่อฮะ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อครับเราสาย
อุ้ย
สายตะลอนอยู่แล้ว
ไหว
ไหว
หวายขึ้นมีสวายขึ้นอยู่ครับนานาที่โอ้แต่น้ำ
มีสวายขึ้นอยู่เนี่ยด้านหลังกล้องนะโย
ไม่ไหวครับน้ำแรงมากเลยครับ
แต่น้ำแรงฮะเราหยุดน้ำตะกั่วเราหยุดน้ำไม่ได้เลย
ปลานิลผมว่าไม่น่าจะมีตัวนะ
ปลานิลถ้าสภาพน้ำอย่างนี้จากประสบการณ์นะบางก็ยากมากฮะ
ประสบการณ์สามสิบปี
ต้อง สักสักสี่ปีได้ฮะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไป
แต่ค่อนข้างยากฮะถ้าน้ำไหลอย่างนี้ปลานิลยาก
เดี๋ยวเราไปเจอหมายหน้าดีกว่าครับวันนี้แวะมากินกินข้าว
ครับผมไป ต่อกันไปต่อ
โอเคครับผม
อย่าปิดอย่าปิดสองฮะ
ของสองครับนะบัง
หน้าหน้าหน้า
อ่ะ
หน้าเรียนท่าโขงครับผม
หน้าโรงเรียนท่าโขงครับทางกลับบ้าน
<laughs> ทางกลับบ้านนะกลับบ้าน
มันว่างพอดีไม่มีนานาก็มีนานาลงอยู่ครับแต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่หนาแน่นครับ
พอพอมีที่ฮะพอมีที่ได้ลงอยู่
ก็ต้องลองดูครับว่ามันจะมีตัวไหม
ครับ
ไม้ไอ้หมายสุดท้ายแล้วนะบัง
หมายสุดท้ายของวันแล้วฮะ
นี่ตัวเลือก
ถ้าถ้าจะต่อก็คงต้องเป็นอาทิตย์หน้า <laughs> วันนี้เราคงจบแค่หมายนี้
โอ้สุดครับสุดท้าย ตั้งแต่หมายหมายแรกหมายสอง
เรา
หมายสุดท้าย
มาเดิมหมายแรกหมายแรกด้วยสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ก็เลย
อ่าสถานการณ์อาจจะตึงเครียดนิดนึง
ตึงเครียดนิดนึงเราก็เลยได้พากันเล่ร่อนทั้งวันเลยนะทีนี้
<laughs> โอ้ได้เล่ร่อนได้เล่ร่อนยาวเลยนะเอ
อ่ะเดี๋ยวเราก็น่าจะอยู่กันที่นี่จนถึงเย็นแล้วจนเรากลับพร้อมกันเลยฮะตอนถึงเย็น
อ่ะ เนี่ย ส สามทุ่มไหมครับ
สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
สามอีกแล้วเหรอ
ฮะ
สองทุ่มครึ่ง
อ่าโอเคโอเคต่อให้นิดนึงโอเคครับผม
<laughs> ครับผม ปานินมาแล้วนะโยแค่นี้ปานิน
จริงเหรอ
จริงจริงปานินปานิน
ครับ โอ้ยโบ
นี่สะบัดมาเลยเนี่ย
โบโบ เฮ้ยนะบ้าเฮ้ยมาแล้ว
โอ๊ย โอ้โหน้ำฟังพูดคนเดียวเหรอเนี่ย ว่ายังเห็นเล่ร่อนอยู่นะ
นี่ครับ เจอแล้วครับ
ซ้ายเขาก็โดนขวาก็โดนนะบางวัดไม่โดน นายโยมานายโยมาแต้มแล้วฮะปนินแสงงาม
มันก็จะ มันยืนโม้
นะบางมัวแต่โมอยู่
ไม่มีทันเขาอะ
เอามาบัง
โอ้โห โยแกะหมดเนี่ยไม่ยอมเลย แกะโหดจัง แล้วโยไปนะนุ่น
โย ไปแล้วลูกของนะ
ตัวนี้โดนแน่ตัวนี้โดนแน่ คือวัดไม่มีน้ำหนักเลย
โบโบ
โบโบ
เทียน
ปลาตะเพียนถ้าหลุดเนี่ยรู้
มันไม่ยาวมันสูงมากแต่ว่ามันลากแบบ
ตอนนโยมันกินอยู่พันขวากับพันสองขวา
โอ้โหเลยหยอกมันหยอก
เอา เอาตะกั่วไปไม่ไหว เอาแล้วนะ
ลอกลั่นเลย
นี่เปิดไปเยอะ ตัวมันตีลังกาลง โอ้ย นี่ สมมติจะไม่รู้แน่เลย
ใช้ใช้งาม
ไอโตก่อนนะโอ้โหแต่มันกินท้องป่องเลยอะ
กินนานแล้วสิ มากินเหยื่อนานแล้วสิ
แต่มัน
น้อยน้อย
ไป ที่มันมาถึงของน้อย ไหลไป
หาย
แล้วโหลดว่า
อ่ะครับผมก็ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับสามหมายครับวันนี้
หนุนหนุนนะโยกดอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
สามหมายครับวันนี้
หนังชีวิต
หนังชีวิต แล้วบางโหสุดจริงวันนี้ย้ายสามหมายคลองวังน้อยแล้วก็
ครับผมแต่หมายแรกหมายแรกเราสวยแล้วนะแต่ว่ามันไม่สะดวกแล้วฮะตอนนี้
สวยแล้ว ครับผมก็ไม่ได้ปักหมุดให้นะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะตกไม่ได้แล้ว
อาจ อาจจะปักเป็นฝั่งตรงข้ามเพราะว่ายังตียังพอตีได้ใช่ใช่
ตรงข้ามอ่าฝั่งตรงข้ามมันตกได้ครับ แต่ฝั่งนาเขาตกไม่ได้แล้วครับ
ใช่
ก็
ได้ฝั่งนั้น
อ่าฝั่งถนนน่ะได้
ฝั่งถนนยังตกได้อยู่
ครับผมก็เดี๋ยวไปดูผลงานครับส่วนมากปลาจะเป็น
เดี๋ยวไปดูผลงานของนโยนะ
จะเป็น ฝากน้อง
น้องมาจาก
น้องเยอะๆอ่ะโอเคครับผม
ครับ
ไปดูผลงานของนิโยกันค่ะ
โอ้โห น้ำแห้งอ่ะ
ย้ายแล้วย้ายอีกตาเหลือกไปแล้วมั้ง
ปลา
ตาตาเหลือกแล้ว
ปลา ปลาตาเหลือกหมดแล้วครับ โอ้
เจอไซส์สวยๆ
ปลาส่วนมากจะมาจากทางนู้นครับ
นายเอเดินกล้องออกมาด้านตรงตรงข้างนอกฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
จะได้เห็นมุมกว้างๆตาเหลือกหมดแล้วปลาตานะโย
โอ้ ตาเหลือกหมดแล้วครับ สี่ห้าหมายได้สามหมาย
<laughs>
นี่ ยังพอได้ตัวอยู่ครับ
พอแต่พอได้
นโยกลางกลาง
ไอ้นี่ก็จะเป็นที่มาจากนู่น
เกียร์
แต่ทางนู้นซะเยอะครับ
สวยๆแต่ที่นี่ก็ยังของสองก็ยังเป็นไซส์
ได้สามนิ้ว
ไซส์สามนิ้ว
ไซส์สามสามนิ้วครับประมาณประมาณนั้นนะ
ไซส์ปลาเค็มอะค่ะ
ใช่ฮะไอตัวใหญ่เนี่ยนโยได้มาจากที่วังน้อย
ไม่ได้เผาเพราะว่า
ไม่ทันเผาฮะ
ไม่ทันเผา
พอดีหมายมันไม่สะดวกแล้วเราทางเราถึงไม่ได้ปักหมุดให้ตรงที่เราตกแต่จะไปปกปักให้ตรงด้านตรงข้ามฮะ
ไม่สะดวกครับ ครับผม
ไป
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณอ่า
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพบเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
อ่ายังยัง
เหมือนเดิม
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ยังไม่เข็ด
<laughs> โอเคครับผม
เดี๋ยวที่น่าเจอเนี่ยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ